อะไรนะเมื่อกี้นี่ไปบ้านพี่หมอกบไปเมื่อกี้หมอกลับไปคิดว่าตรงตรงอุ้ยด้วยมีแบบมีจังหวัดลงอ๋อมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะรถเปนแรงรถเปนแรงเปแรงเป็นแรงโอ้โห่จะหมอบลงอะไรแบบสะบัดสะบัดอะไรแล้วเรารู้สึกยังไงโอมากระเสียวไม่ต้องพี่เดิมก็ได้นะพี่เนาะไม่ตอยตรงๆมากระพอนะพี่เนาะนี่ เราอยาแบกันก็ไม่ไม่ไม่ใช่แต่น้องเสี่ยวคนเดียวนะครับแตอรกอ่พมขับข้อเสียวครับต่อต่อไไม่มีอะไรค่ะพี่แค่บอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้หาทั้งกองอ๋อครับผมนั่งดีพู่มขับเรียกเปล่า